หลากหลายเรื่องราวสังคมสูงวัย รวบรวมไว้ใน Aging Society ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณฟังคะกลับมาพบกับรายการ Aging Society ค่ะ ทาง Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ กับดิฉันพลินีศิริรังษีค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ เราก็มาพูดคุยกันเรื่องราวของการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยในทุกๆมิติค่ะ วันนี้นิ้งจะพาคุณฟังไปที่จังหวัดตรังค่ะตำบลบางด้วน อำเภอปะเหลียน ซึ่งที่นี่เองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ชุมชนเนี่ยมีความพร้อมที่จะรองรับกับผู้สูงวัยที่มีจำนวนมากยิ่งขึ้น มีสัดส่วนของประชากรผู้สูงวัยที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในหลายๆมิติ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่นี่ที่ทำเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับสภาพบ้านให้กับผู้สูงวัย โดยการจัดสรรหรือว่าการคัดเลือกบ้านแบบไหนอย่างไรที่ทางอบต.ที่นี่เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพิศิษฏพงค์ปัญญาศิริพันธ์รองปลัดอบต.นะคะ มาพูดคุยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะที่ตรังช่วงนี้ฝนตกเยอะไหมคะ
ช่วงนี้เข้าหน้าฝนพอดีเลย แล้วก็เรื่องของยางพาราก็มีปัญหากับพ่อเกษตรกรด้วยเพราะว่าพอฝนตกยางตัดไม่ตัดไม่ได้ก็มีปัญหาเรื่องของรายได้นิดหน่อยหนึ่งแล้วก็ตอนนี้โควิดก็เริ่มระบาดด้วยของจังหวัดตรังเรา
อืม อ่ะ ทีนี้เรากลับไปที่สภาพชุมชนที่ตำบลบางด้วนค่ะ
ครับ
ว่าที่นี่เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรอยากให้คุณพิศิษฏพงษ์เล่าให้คุณฟังฟังสักนิดนึงหลายท่านอาจจะไม่เคยไปจังหวัดตรังเลยค่ะ
จังหวัดตรังอำเภอปะเหลียนบางด้วนเองนะครับ อบต.บางด้วนเราเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ค่ะ
ซึ่งตัวตำบลบางด้วนอยู่ห่างจากตัวอำเภอปะเหลียนประมาณยี่สิบเจ็ดกิโล เรามีอยู่หกหมู่บ้านด้วยด้วยกันซึ่งเรามีประชากรทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยแปดสิบ คน เราแยกเป็นเป็นชายประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คนมีผู้หญิง สองพันสองร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งจะมีครัวเรือนอยู่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน
อืมค่ะ
ประชากรส่วนใหญ่ก็มีอาชีพ ทำสวนยางพาราตามว่าตำบลบางด้วนเองยังเป็นชุมชนแบบชนบทอยู่ยังไม่ถึงเป็นชุมชนกึ่งเมือง
ค่ะ ค่ะ
และก็คนมีอาชีพทำการเกษตรก็มีการทำสวนยางพาราบ้างสวนปาล์มบ้างผลไม้บ้าง ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ของประชากรจะได้มาจากเรื่องของการทำการภาคการเกษตร
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการเกษตรทางภาคใต้เนี่ยก็ยางพาราผลไม้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
และก็มีในในพื้นที่มีวัดอยู่จำนวนสามวัดด้วยกันซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่และก็ประชาชนในพื้นที่ก็นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ก็คือเกือบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับในพื้นที่เรามีโรงเรียนอยู่สี่โรงด้วยกันและตอนนี้เรามีโรงเรียนผู้สูงอายุเข้ามาด้วยเรามีศูนย์ตัวเด็กเล็กอยู่สี่ศูนย์ในในพื้นที่เรานะครับ
อืม มีโรงเรียนผู้สูงอายุ ค่ะ ก็มีทั้งเด็กเล็กจนกระทั่งโรงเรียนผู้สูงอายุเลยนะคะ ที่ที่อยู่ใน
ใช่
ในชุมชนนะคะ ทีนี้สัดส่วนของประชากรที่นี่เป็นยังไงคะ
ครับ สัดส่วนประชากรตอนนี้เรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าคน
อืม ค่ะ
นะครับเรามีคนพิการอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน
ค่ะ
ถามว่าผู้สูงอายุตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับสัดส่วนทั้งหมดเลยก็ถือว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าในจำนวนหนึ่งร้อยคนนี้จะมีผู้สูงอายุอยู่ประมาณสิบเก้าคนก็ถือถือว่าว่าเยอะ
อืม โอ้ แล้วที่นี่เนี่ยลักษณะความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ยค่ะ สภาพบ้านเรือนอะไรต่างๆนี่เป็นยังไงคะ
คือถ้าจะดูจากภาพทั่วไปของตำบลบางด้วนแล้วคือประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพการเกษตรบ้านส่วนใหญ่บ้านเรือนเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นบ้านชั้นเดียวบ้างแล้วก็เป็นบ้านเป็นบ้านปูนบ้างเป็นบ้านปูนเสียส่วนใหญ่ส่วนบ้านไม้เนี่ยจะมีอยู่น้อยมากแล้วก็เป็นบ้านที่ว่ามันมีถนนตัดตัดต่างจาก
อืม ค่ะ
สาย ตำบลท่าพระยาไปสู่ตำบลอ่านเราซึ่งในถนนสายนี้ก็มีบ้านเรือนที่ว่าอยู่ถนนเนี้ยมากพอสมควรและก็ส่วนที่ปลายปลายก็อยู่ในสวนยางพาราซึ่งจะเป็นบ้านไม้บ้างบ้านเป็นบ้านปูนบ้างซึ่งในบ้านแต่ละแต่ละหลังนี้ถ้าบ้านที่หลังที่เขาเพิ่งสร้างใหม่หน่อยหนึ่งก็อาจจะสภาพดีหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าบ้านที่เดิมๆหน่อยก็คือลักษณะของตัวบ้านเองก็จะเป็นบ้านที่เป็นบ้านปูนเก่าๆประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม แต่ว่าที่นี่ก็ดีตรงที่เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านชั้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งง่ายกับการที่เอ่อถ้ามีผู้สูงอายุหรือว่ามีผู้พิการอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ไม่ต้องขึ้นไปบนชั้นสองหรืออะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ ทีนี้ทราบว่าที่ที่นี่เองเนี่ยให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของการปรับสภาพบ้าน ให้สอดคล้องกับสภาพประชากรที่ตอนนี้เนี่ยก็ผู้สูงอายุก็เกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
คือที่จริงแล้วตัวตัวนี้ก่อนหน้านี้ผมเองไปทำงานกับของสมัชชาสุขภาพตรังอยู่ในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งในช่วงนั้นเราต้องลงพื้นที่ในการสำรวจในพื้นที่ในตำบลของแต่ละตำบลเลย
ค่ะ
ซึ่งบางด้วนเองก็ได้รับการเลือกให้เป็นตำบลต้นแบบในการขับเคลื่อนเรื่องของคนพิการ
โอ้
ทีนี้พอเราลงพื้นที่พักไปดูเองว่าความเป็นอยู่ของคนพิการในพื้นที่เราเองเนี่ยเขามีความลำบากมาก เรื่องของที่อยู่อาศัยบ้างเรื่องของห้องห้องน้ำบ้างเรื่องของที่หลับที่นอนของเขาก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควร ก็ทีนี้ก็เลยเราก็คิดว่าถ้าอย่างนี้ขึ้นมาเราน่าจะมีการปรับเปลี่ยนสภาพบ้านของคนเหล่านี้ให้ให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดแต่ถามว่าท้องท้องถิ่นเองมีประมาณที่จะซ่อมบ้านได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนนี้ระเบียบมันก็ไม่ได้เปิดให้ท้องถิ่นเราสามารถที่จะซ่อมบ้านให้กับผู้สูงอายุหรือคนพิการได้นอกจากต้องของบจากหน่วยงานภายนอก
อืม
ดังนั้นทางเราเองก็เลยต้องต้องระดมในการที่จะลงพื้นที่สำรวจทุกครัวเรือนเลยที่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ของงบไปยังปมจในการซ่อมบ้านให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุ
อืม
ก็ในในในปีนั้นได้ไปเกือบสามสิบหลังที่จะต้องต้องไปไปซ่อมกันมาก็จะให้หลังละสองหมื่นบาท
ค่ะ
ก็จะไปเร่งบ้านที่ว่ามีปัญหาเรื่องของความเป็นอยู่มากกว่าเช่นว่าคนพิการคนคนพิการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะคือการจะใช้ชีวิตในในในบ้านเนี้ยถ้าเกิดเราห้องน้ำบางบางบางหลังห้องน้ำอยู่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 คนละที่กันหรือไม่บางบางคนเนี้ยทั้งห้องน้ำทั้งกินทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกันหมดหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
บางคนห้องน้ำไม่ไม่ไม่มีก็กลับกลายในบริเวณข้างๆบ้านเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางคนห้องน้ำที่มีก็ไม่ถูกถูกลักษณะบางทีห้องน้ำก็อยู่นอกตัวบ้านออกไปนั้นอาจจะพื้นด้วยสังกะสีเก่าๆก็คิดว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ตอนนั้นยังมีการปรับปรุงขึ้นมาก็เลยให้ลงสำรวจทุกทุกทุกครัวเรือนในพื้นที่แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสนอของงบจากของปมจมาปีนั้นก็ได้มาสองแสนกว่าบาทในการดำเนินการซ่อมทุกครัวเรือนทีนี้พอหลังพอหลังจากนั้นเรามีข้อดีอยู่อย่างว่าชุมชนเรามีความเข้มแข็งก็คือทางผู้นำชุมชนในในพื้นที่เองผู้ใหญ่บ้านเองพวกแกนนำในหมู่บ้านเองเขาก็มีในการประสานของงบจากสภาองค์กรชุมชนด้วย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งสภาองค์กรชุมชนเนี้ยเขาก็จะให้ทางทางแต่ละตำบลเนี้ยเอาบ้านเรือนที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยเช่นหลังคารั่วบ้างฝาบ้านไม่แข็งแรงบ้างขอไปยังสภาองค์กรชุมชนในปีหกสามเราเราจะได้ส่วนนี้ไปยี่สิบสี่หลังก็ถือถือว่าก็เยอะในการเข้าไปซ่อม
อืมค่ะ
ก็ทำให้บ้านเรือนที่ว่าสภาพที่ว่ามีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของห้องน้ำก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับและพอหลังจากนั้นพอเราเริ่มดำเนินการเรื่องของการปรับสภาพบ้านให้กับคนพิการบ้างผู้สูงอายุบ้างทีนี้เรื่องของผู้ใหญ่บ้านเองก็จะไปของบของกาชาดจังหวัดมาด้วยเป็นบ้านหลังไหนเป็นบ้านไม้เก่าๆแล้วก็จะปรับเป็นการสร้างใหม่ก็เลยนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินเดินการมาก็ถือว่าคนในพื้นที่ก็เกือบจะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าตอนนี้คือสภาพบ้านอยู่ในขั้นที่ว่าดีนะครับ
เอ๊ะ ตอนนั้นที่ไปสำรวจเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยของสภาพบ้านของผู้พิการ แล้วก็ไปเจอว่ามีผู้สูงอายุด้วยตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ประเด็นปัญหาที่เจอเนี่ย เมื่อกี้คุณพิศิษฏพงค์พูดถึงเรื่องห้องน้ำเนาะ ว่าห้องน้ำอาจจะอยู่ไกล หรือว่าอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะอะไรต่างๆ นอกจากห้องน้ำแล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ก็มีเรื่องของพื้นบ้านคือถามว่าตอนตอนบางทีถ้าเป็นบ้านไม้เนี่ยพื้นบ้านของเขาจะจะใช้เป็นพวกลูกไม้ด้านเองในในการทำพื้นพื้นบ้านทำให้พื้นบ้านก็มันมันมันต่างต่างระดับอยู่บ้าง
อ๋อ ค่ะ
การเดินของผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะหกล้มได้ได้ง่ายหรือว่าพื้นของห้องน้ำอาจจะเป็นพื้นปูนที่ลาดด้วยซีเมนต์อาจจะว่าลื่นแล้วเข้าในห้องน้ำก็ไม่มีไม่มีราวจับบ้าง
อืม
บันไดอ่าบันไดขึ้นบ้านอาจจะไม่มีราวจับบันไดบ้างประมาณนี้และทำให้ผู้สูงอายุที่เราไปเจอก็จะเจอปัญหาว่าพอเขาหกล้มขึ้นมาเขาจะเป็นผู้ป่วยติดติดเตียง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ว่าต้องสร้างภาระให้กับลูกหลานต่อด้วยและนอกจากนี้ก็คือทุกพื้นที่เลยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเองจะเป็นภาจะต้องรับรับภาระในการเลี้ยงเลี้ยงดูบุตรหลานบางบางบางคนเนี่ยก็คือลูกบางทีพอได้หลานแล้วก็มาให้คุณแม่เลี้ยงไว้ที่บ้านแต่ตัวเองทำงานต่างต่างต่างพื้นที่ใช่ใช่
อืม ค่ะ อ๋อให้ย่ายายเลี้ยง <chuckles> ค่ะ
ทำให้เขาต้องเป็นภาระต้องเลี้ยงดูและก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเนี่ยตอนนี้เราสังคมไทยเรามันจะเริ่มเรามาแก้ปัญหาจุดที่ปลายหมดเลย เรามาแก้ปัญหาตอนที่ว่าเขาติดเตียงแล้วเรามาแก้ปัญหาตอนที่เขาไม่มีรายได้ในการเลี้ยงดูตัวเองเรามาแก้ปัญหาตอนที่มาปรับปรุงห้องน้ำให้เขาตอนที่เขาสูงวัยแล้วนี่คือสิ่งที่เราแก้ปัญหามาโดยตลอดนะครับ
นี่ก็เป็น เอ่อ เรื่องของสภาพบ้านที่มีความสำคัญ ซึ่งทางนี้ก็ได้มีการไปของงบประมาณนะคะ จากทั้งพมจ.ทั้งจาก เอ่อ สภาองค์กรชุมชนนะคะ มา มาช่วยเหลือ ตรงนี้จากที่ไปสำรวจตอนนั้นเนี่ย มีสภาพบ้านที่คิดว่าไม่พร้อมกับการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น อย่างที่เราอยากจะเห็นเนี่ยค่ะ มีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือมันมันมันมีบางบางบางหลังที่เราจะไปซ่อมเนี้ยบังเอิญว่าถ้าจะไปซ่อมเนี้ยต้องให้เป็นที่ของตัวเองหรือว่าเป็นบ้านของตนเอง
อืม
หรือว่าไม่ต้องไม่ต้องได้รับการยินยอมว่าจะให้คนคนนี้อยู่ในบ้านหลัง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 เนี้ยดังกล่าวจริง แต่บางแต่บางบางบางที่เนี้ยบางบางคนเนี้ยตัวเจ้าเจ้าเจ้าของที่เนี่ยเขาจะไม่ให้เขาว่าเขาไม่ให้เขาไม่ให้สร้าง
ค่ะ
ก็มีบางบางรายเราเห็นเขาลำบากจริงๆนะอยากจะเข้าไปช่วยเขาแต่ช่วยเขาไม่ได้เพราะว่าพอไปคุยขึ้นมาพับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่ของของเขาด้วย
อืม อืม
เจ้าของที่เขาไม่ยอมที่จะให้ปรับปรุงบ้านด้วย
ในการทำงานเนี่ยคิดว่าไม่ได้ง่ายแน่เลยกับการที่จะว่าเลือกบ้านหลังไหนยังไงการเข้าไปเจรจาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอยากให้คุณพิสุทธิ์พงษ์เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามีกระบวนการในการทำงานยังไงคะ
คือตัวตัวนี้เราจะเข้าไปแต่ละแต่ละหลังเนี่ยเราจะมีหามันมีอาสาของปมจอยู่ด้วยแล้วเรามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านด้วยมีอบตในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นในการสำรวจบ้านแต่ละหลังเนี่ยเราจะอย่างน้อยผู้ใหญ่เป็นเป็นแกนนำที่ดีในการที่เข้าเข้าสู่หมู่บ้านได้
ค่ะ
เมื่อเราไปเลือกหมู่บ้านปั๊บเราก็จะมีการคัดเลือกขึ้นมาโดยเราถามผู้ใหญ่ด้วยว่าเนี่ยถ้าเราซ่อมบ้านหลังเนี้ยคุณเห็นด้วยไหม เพราะในบางในในบางครั้งถ้าเราไปเลือกซ่อมเองทุกๆหลังเนี่ยบางทีมันจะมีข้อครหาเกิดเกิดขึ้น
อืม อา
มัน มีเกณฑ์ทางการเมืองเกิดขึ้นถูกไหมว่าเออเนี่ยพอผู้บริหารฝ่ายนี้เป็นผู้ผู้นำขึ้นมาก็เลือกพรรคพวกตัวเองในการที่จะซ่อมบ้านให้
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
แต่เราจะใช้วิธีการโดยการที่จะให้ทั้งอสมในพื้นที่เองแล้วก็ตั้งผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เองช่วยในการคัดเลือกเราด้วยว่าเราเลือกหมู่บ้านละสองหลังเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านคัดเลือกเราด้วยก็จะชี้ให้เราเนี่ยหลังนี้หลังนี้นะเหตุผลที่หลังนี้เอาเพราะว่าเขามีความลำบากจริงๆเขาไม่มีรายได้จริงๆเขาถูกทอดทิ้งจริงๆประมาณนี้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วก็หลักของปปมจเองก็ต้องดูเรื่องของบัตรคนพิการด้วยแล้วก็บัตรของผู้สูงอายุด้วยต้องเข้าหลักเกณฑ์ถึงจะสามารถจะของงบปปมจได้
อืม อยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะ มีบ้านไหนที่เข้าไปแล้วมีวิธีการในการไปพูดคุยเจรจาจนกระทั่ง เอ่อ ทำจนสำเร็จแล้ว แล้วเขามีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างอะคะ
มันมีอยู่เคสนึงเคสของบ้านนายรวดไกลทองเป็นคนพิการตามขาคือเขาไม่สามารถที่จะเดินได้เขาใช้เฉพาะมืออย่างเดียววันนั้นไปคือเขาจะอาศัยอยู่ที่ในหนำรังหนำเป็นเป็นขนำร้างๆเล็กๆแล้วแล้วใช้ไวไวนิ้วขั้นขวาเอาแล้วก็ตอนตอนตอนที่ที่ไปเนี่ยก็คือมันจะมีกลิ่นที่เขาตั้งตั้งกินตั้งตายอยู่ในที่บริเวณเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม เขาอยู่คนเดียวเหรอคะ
เขาอยู่คนเดียวเขาเป็น
อืม
เขาเหมือนกับว่าแต่ก่อนเขาสุขภาพร่างกายเขาดีนะแล้วเขามีมีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ฐานะครอบครัวก็เขาไม่ดีด้วยเขาไม่มีลูกไม่มีอะไรด้วยญาติญาติพี่น้องเขาก็มีมีภาภาระหมดเลยตอนนี้เขาบอกผมว่าเขาอยากที่จะไปอยู่ที่ศูนย์รับเลี้ยงคนชราทีนี้พอเราไปเชิญทางพมจเนี่ยไอ้มามาคุยว่าจะพาไปส่งไปที่นครศรีธรรมราชสรุปว่าทางญาติทางญาติพี่น้องเขาก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมขึ้นมาก็ทีนี้เราก็จะปรับสภาพบ้านถ้าของพมจเองจะได้แค่สองหมื่นบาทในการปรับสภาพบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยก็เลยทีนี้ก็คือขอพมจมาสองหมื่นในในการที่จะสร้างห้องน้ำให้กับเขาก่อนแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือเก็บเบี้ยกันก็คือเบี้ยก็คือมีตังสมัชชาสุขภาพนั่นแหละให้ให้ตังมาด้วยแล้วก็ทางผู้ผู้ใหญ่บ้านเองไปขอตังจากจากทางในในในอำเภอมาแล้วก็ทางอบตเองก็ซื้อกระเบื้องเลยให้เพื่อที่จะสร้างบ้านให้เขาจนวันนี้บ้านของเขาสร้างได้ดีดีขึ้นเป็นบ้านปูนอย่างดีเลยแล้วก็มีปูกระเบื้องให้ด้วยแล้วก็ห้องน้ำก็สร้างต่อจากตัวบ้านไปเลยก็ทำให้เขาเองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม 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 ค่ะ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าระดมความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยพิการแล้วก็มีภาวะเรื่องของผู้สูงอายุด้วย
ใช่
ก็เลยทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเป็นยังไงบ้างคะ จากที่พอเขาเห็นแล้วได้บ้านมาเนี่ยค่ะ เขาตอบรับยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีการถูกทอดทิ้งจากบุคคลภายนอกและพอหลังจากนี้เราก็มีงบของ
อืม
long term care เข้ามาด้วย long term care คือการดูแลผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงระยะยาวตัวเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นงบที่ให้รายปีปีละ ห้าพัน บาทต่อหัวต่อรายโดยมีกลุ่มของ ซี จี ก็คือพวก caregiver นี่แหละจะเข้าไปดูแลเขาตอนที่ว่าเขาอยู่ที่บ้านก็มี caregiver เข้าไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาบ้างบางคนเนี่ยเขาจะมีแผลตามตัวก็ไปล้างแผลให้
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทางทางเราเองก็จะมีงบตัวเนี้ยนอกจากเราส่วนหนึ่งเป็นจ้างเป็นค่าดูแลให้ให้กับ ซี พี จี ในการดูแลผู้ป่วยแล้วมีอยู่ก้อนหนึ่งเราจะซื้อพวกนมกล่องนมนมถั่วเหลืองพวกน้ำมันนวดบ้างพวกแพมเพิร์สบ้างพวกไอ้ไม้เท้าบ้าง walker บ้างพวกรถเข็นบ้างไปให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่อย่างน้อยคนคนกลุ่มนี้เขาจะได้มีรู้สึกว่าเขาไม่ได้ได้ถูกทอดทิ้งจากหน่วยงานภาคภาครัฐและก็ประชาชนในพื้นที่ตอนนี้เรากำลังลงพื้นที่อยู่ตอนนี้ลงไปแจกนมทุกทุกคนเลยนะตอนนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่หนึ่งร้อยสองรายของบางด้วนที่ว่าขึ้นทะเบียนเป็นเป็นเป็นผู้ป่วย
อืม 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 อืม
long term care นะครับ
ค่ะ เกณฑ์ของของ
ซึ่งในในในกลุ่ม
long term care นี่เป็นยังไงคะ หมายถึงว่าดูยังไงว่าเราจะต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยในระยะยาวอะค่ะ
คือผู้ป่วยผู้ป่วยแบบที่ติดบ้านติดเตียงก็คือทางทางอนามัยเนี่ยก็ต้องไปประเมินทางรพสตหรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลบางด้วนเนี่ยไปประเมินประเมินความความเป็นอยู่ของเขาเรื่องของสุขภาพของเขาด้าน
อืม
เอ ดี แอล
ค่ะ
ต้อง แล้วพอประเมินมาเสร็จแล้วว่าก็กลุ่มเนี้ยคืออาจจะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ไม่ไม่ได้อาจจะว่าถ่ายไม่ได้หรือว่าขับถ่ายไม่ไม่เป็นเวลาหรือว่าการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้การนอนติดบ้านติดเตียงหรือว่าเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายประมาณเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มที่เราต้องมาต้องคัดชื่อขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้ทาง
ค่ะ
อ่าสปสชเขตสิบสองเป็นผู้อนุมัติลงอนุมัติงบประมาณลงมา เมื่อได้งบประมาณระยะทางเราก็ดำเนินการที่จะต้อง
อืม
แต่งตั้งพวก ซี ซี จี เข้าดูแลว่าถ้าเกิดมันมีอยู่สี่กลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มสามกลุ่มสี่ก็คือกลุ่มที่ว่าติดเตียงกลุ่มนี้คือต้องต้องพลิกตัวต้องไปช่วยดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ในติดเตียงเลยและกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกับกลุ่มติดบ้านก็คืออาจจะว่า ถ้าออกข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ติดบ้านคือติดติดบ้านอย่างเดียวไปไหนไม่ได้เป็นเป็นอยู่อ่าสองกลุ่มเนี้ยในในในการไปดูดูแลก็คือเราตั้งเอาไว้ว่าถ้ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี้ยเขาดูแลสัปดาห์ละสองครั้ง
อืม
ก็แบ่งแบ่งแบ่งวันกันถ้ากลุ่มสามกลุ่มสี่เนี้ยก็ไปดูแลสัปดาห์ละสี่ครั้ง
อืม
ก็คือการทาง ซี จี นั่นจะเข้าไปดูแลตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินเรื่องของการช่วยเหลือด้านของ การอาบน้ำให้เช็ดตัวให้ให้เรื่องของการทานยาแนะนำการออกกำลังกายก็ทำอย่างนี้เป็นประจำแล้วก็พอถึงสักช่วงหนึ่งเราก็จะมีการออกไปในการช่วยเหลือเรื่องของอาหารเสริมนมพวกเอนชัวด้วยถ้าเกิดคนไหนที่ว่าเขาก็ดื่มดื่มนมไม่ได้ก็เป็นผู้ป่วยที่ต้องใช้อาหารทางสายเราจะซื้อเอนชัวไปให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้
อืม
มีอาหารเสริม
ที่ก็เป็นการดูแลแบบ long term care ซึ่งอยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ที่ตำบลบางด้วนนี่แหละ มีการดูแลเรื่องของสภาพบ้านด้วย ดูแลเรื่องของการความเป็นอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวกลับไปที่เรื่องของการสร้างบ้านค่ะ หลักการในเรื่องของการปรับสภาพบ้านเนี่ยค่ะ เรามีที่ปรึกษาหรือว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าตรงนี้เนี่ยพอเราเห็นปุ๊บแล้วเนี่ยต้องมีการปรับเพื่อที่จะทำให้ผู้สูงวัยแล้วก็หรือผู้พิการเนี่ยได้อยู่ในบ้านนี้เนี่ยอย่างปลอดภัยอะค่ะ
คือตอนแรกเราก็ดูกลุ่มเป้าเป้าหมายก่อนว่าเนี้ยผู้สูงอายุหรือคนพิการที่ว่ายากลำบากในพื้นที่เรามีสักกี่กี่รายได้
ค่ะ
แล้วก็ลงในในในพื้นที่ก็ลงไปกับช่างของในอบตเลยแล้วก็มีน้องนักพัฒนาชุมชนแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านไปลงในในในบ้านหลังดังกล่าว
ค่ะ
แล้วไปดูบ้านของบ้านของเขาถ้าเกิดบางบางคนเนี่ยที่ลำบากจริงนี่คือพอเข้าไปหน้าหน้าบ้านก็รู้เลยสภาพบ้านไม้เก่าๆหลังคาบ้านสังกะสีเป็นรูฝนตกแล้วรั่วมีกะละมังรองอยู่เต็มในในบ้านประมาณเนี้ยแต่ว่าพี่ถ้าอย่างนี้เราต้องซ่อมเรื่องหลังหลังคาก่อนก่อนเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดยังไงหลังหลังคาก่อนโครงสร้างบ้านก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกปีมาดูว่าเขามีเรื่องของห้องน้ำของเขามีหรือยัง
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีก็สร้างห้องน้ำให้กับเขาด้วย แต่แต่ส่วนใหญ่ที่เราดำเนินการตัวเนี้ยชาวบ้านเขาจะไม่มี โต้ข้อโต้โต้แย้งหรือไม่มีการคัดค้านก็ถือว่าการที่เราไปลงช่วยนี่คือคนลำบากจริงๆ
เป็นกระบวนการสำคัญเหมือนกันนะคะ ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนในชุมชนเนี่ยต้องสร้างการมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ ของ ของคนในชุมชนเอง
ใช่
แล้วก็มีผู้นำที่เป็น เป็นแกนนำในการที่จะ อ่า ตัดสินใจว่าจะทำที่ไหนอะไรอย่างไรใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนอบต.เองเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะ กับการที่เราทำในเรื่องของการเตรียมการ ชุมชนที่ให้พร้อมกับการรับมือกับสัดส่วนของผู้สูงอายุที่สูงขึ้นนะคะ
ที่จริงแล้วคือตอนต่างท้องท้องถิ่นเองทุกที่เลยเราเป็นองค์กรราชการตัวหลักเลยนะอยู่ใกล้ประชาประชาชน แล้วก็จริงๆแล้วคือในท้องถิ่นนี้แหละเราส่วนราชการนี้ต้องมีความสามัคคีกันมันว่าเรามีข้อดีอยู่ว่าคืออบตเองรพสตเองและก็โรงเรียนเองทางผู้ใหญ่บ้านเองเรามีความสามัคคีกันเรามีการช่วยช่วยเหลือกัน
ค่ะ
คือประมาณเป็นในในทางเดียวกันมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเหมือนว่าพอเราเล่นเรื่องของการซ่อมซ่อมบ้านให้กับผู้สูงอายุผู้พิการขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่เองเขาก็จะเล่นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเขาก็จะหาวิธีการหางบประมาณลงมามาช่วยต่อยอดกันเพื่อที่จะให้ทุกครัวเรือนในพื้นที่ตำบลร่วนนี้ได้มีการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน
อืม อืมค่ะจากการที่ทำงานมาเนี่ยพบปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาอุปสรรคก็คือจริงๆคือทางท้องท้องถิ่นเราเองปัญหาก็คือทางอบตเองระเบียบเรื่องของ การซ่อมบ้านการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะผลักภาระไปให้ทางพมจผู้ดำเนินการแต่ทางพมจเองเนี่ยก็ดูแลคนทั้งจังหวัดถูกไหม
อืม ค่ะ
บางทีเราจะให้ดูแลอย่างทั่วถึงของบางด้วนอย่างเดียวเนี่ยมันคงจะไม่ทั่วถึงแต่ถ้าวันวันนี้ถ้าท้องถิ่นเราเองสามารถที่จะมีระเบียบบอกมาว่าอบตเองสามารถที่จะซ่อมบ้านให้กับผู้ยากไร้ได้ผู้พิการได้ผู้ด้อยโอกาสได้เนี่ยมันน่าจะดี
อืม อืม
คืออย่างอย่างน้อยเราไม่ต้องไปรอต้องบอกควรเราทำโครงการไปไปพมจเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไปชี้แจงที่พมจอีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ยของเรามีอยู่สิบหลังนะประกอบด้วยหลังเนี้ยลักษณะบ้านเป็นอย่างอย่างไรคนอยู่อย่างไรเขาลำบากขนาดไหนเพื่อที่จะไปไปแข่งกับตำบลอื่นไง ถูกไหมตำบลอื่นก็ก็ส่งส่งไปด้วยแต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วทุกทุกตำบลเขาจะไม่ค่อยส่งกัน
อืม
คือถ้าเกิดว่าส่วนนี้มันอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่ของแต่ละพื้นที่ว่าเราเห็นความสำคัญของการของงบตัวนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
คือมันมีอยู่ร้อยแห่งท้องที่ก็จริงแต่เวลาเราไปชี้แจงที่ที่จังหวัดเองนี่มันสิบกว่าแห่งเอง เพราะบางบางแห่งเนี่ยเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการช่วยเหลือ
อืม
ความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เรื่องของการซ่อมบ้านและอีกอย่างหนึ่งหลังๆเข้านี้มันมีระเบียบของพมจเข้ามาอีกตัวนึงว่าพมจเองเขาจะต้องซื้อของให้เราอย่างเดียว ก็คือเหมือนว่าทางอบตนี่ประมาณการเลยว่าค่าค่าปูนเท่าไหร่ค่าเหล็กเท่าไหร่ค่าอุปกรณ์เท่าไหร่เขาก็ซื้อของมาให้
ค่ะ
พอเขาซื้อของมาให้ปั๊บเนี่ยค่าค่าแรงเขาก็ไม่ให้ทำให้การทำงานของท้องถิ่นเนี่ยยากขึ้น
อืม
มัน
อืม
ถ้าเราขอขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราต้องมาขอเองคนในพื้นที่ของเราในการที่จะต้องไปซ่อมบ้านให้หรือว่าไปก่อตั้งห้องน้ำให้
เอ๊ะ ถามคุณพิศิษฏพงศ์นิดหนึ่งว่า ถ้าสมมติว่า เอ่อ อบต.เนี่ยสามารถที่จะสร้างได้เนี่ย โดยงบประมาณที่มีอย่างอบต.บางด้วนเนี่ยจริงๆก็เป็นอบต.เล็กๆ อย่างเงี้ยเนี่ยจะมีงบประมาณเพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนหมายถึงว่าสร้างบ้านตรงนี้หรือปรับสภาพบ้านได้เนี่ยได้ไหมคะ
ได้ก็ถามถามว่าจริงๆแล้วการการซ่อมบ้านเราอยากสร้างทีเดียวทั้งทั้งตำบลเลยนะเราอาจจะว่าปีละสิบหลังปีละห้าหลังไปเรื่อยๆมันก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆถูกไหม
ฮะ อืม
แต่ว่าคือถามว่าถ้าปีละแสนสองแสนตั้งเอาไว้ให้อบตสามารถดำเนินการในการซ่อมบ้านปรับสภาพบ้าน
ค่ะ อันนี้
แต่ว่าตอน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 นี้บางเรื่องเรามีคือพอสมาสภาองค์กรชุมชนเนี่ยเขามีการ ซ่อมบ้านในพื้นที่ของเราขึ้นมาระเบียบของเขาเปิดกว้างให้ให้เขาสามารถที่จะขอรับเงินอุดหนุนจากอบอบอบตได้
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยเราในปีในปีหกสี่เนี้ยเราก็มีทั้งเงินอุดหนุนให้กับกลุ่มนี้ด้วยกลุ่มของสมัชชาเออกลุ่มของสภาองค์กรชุมชนด้วยให้เขาสามารถที่จะเอาเงินตัวนี้ไปซ่อมบ้านให้กับคนในพื้นที่ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเปิดกว้างให้ท้องถิ่นเองเป็นผู้ซ่อมได้เนี้ยมันจะดีมากกว่า
อืม ค่ะ แหมวันนี้เราได้เห็นนะคะ เรื่องของกระบวนการในการที่สร้างชุมชน ทำให้ชุมชนเนี่ยมีสภาพบ้านที่พร้อมสำหรับการรองรับผู้สูงวัยที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เห็นบทบาทของอบต.ในการทำงานในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทั้งจังหวัด ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้รู้ข้อมูลในพื้นที่ในชุมชน แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนด้วยนะคะ ในการที่จะทำให้คัดเลือกหรือว่าการไปซ่อมบ้านที่ไหนอย่างไร แล้วก็ไม่ให้ก่อให้เกิดความขัดแย้งในชุมชนด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณพิศิษฏพงค์ปัญญาศิริพันธ์นะคะ รองปลัดอบต.บางด้วนค่ะ ที่มาพูดคุยวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้เราได้พูดคุยกับทางจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งก็ไปไกลทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าเป็นชุมชนที่มีความพร้อมทีเดียวในการที่จะเตรียมการเพื่อที่จะรองรับเรื่องของผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะ เวลาของรายการ Aging Society ก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Aging Society.